วันนี้มาต่อกันเรื่องของเครือข่ายอาชญากรรมอาเซียนนะคะ
อืม
เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ เชิญเลยค่ะอาจารย์
ฮะ ก็ เดี๋ยว อีกไม่นานเราก็จะได้เห็นนะครับว่า มันเชื่อมโยงกันไปถึง
อืม
กัมพูชาอย่างไร
โอ้โฮค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ากระบวนการที่เข้ามาใหม่นี้นะฮะ ไม่ได้อยู่ๆก็เหาะเหินเดินอากาศเข้ามา
อืม ค่ะ
<coughs> มีเครือข่าย มีนกต่อมีคน เป็นล็อบบี้ยิสต์เป็นคนเชื่อมโยงเป็นอะไรเนี่ยให้เยอะแยะเลย นะครับ เพราะฉะนั้นที่ปูพื้นมาอย่างกรณีของ Asia World อันนี้ถือว่าเป็น แม่แบบ นะฮะของการแปลงร่างหรือว่าการฟอกเงิน
อืม ค่ะ
จากธุรกิจ ผิดกฎหมายทุกอย่างนะครับ มาเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทุกประการ แล้วก็ถือว่าเป็น ฐานรองรับของทุนที่เข้ามาใหม่คือณวันที่เขาตั้งกันขึ้นมาเป็นอย่างนี้เนี่ย เขาก็คงไม่ได้คิดล่วงหน้าหรอกนะครับว่ามันจะเกิดการปราบครั้งใหญ่ที่เมืองจีน นะครับแต่มันก็เป็นฐานไว้รองรับแล้วก็แมทช์กันได้พอดีนะฮะ
ค่ะ
แต่ที่ต้องพูดถึง Asia World เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากแล้วก็ถือว่าเป็น แม่แบบ นะครับสำหรับธุรกิจผิดกฎหมาย ที่เกิดขึ้นนะฮะ เกิดขึ้นในประเทศที่ยังไม่สามารถ ทำการปกครองกันได้อย่างสงบเรียบร้อย ทั้งประเทศเลย นะฮะลบราคาฟันกันมีเขตยึดครองมีกองกำลังมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ อยู่มาวันหนึ่งลบกันแล้วก็มาจับมือกันเพื่อที่จะไปปราบอีกกลุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ แต่สำหรับ Asia World เนี่ย ต้องถือว่าเป็นกลุ่มกองกำลังที่มีความสนิทสนมใกล้ชิด กับพรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างยิ่งยวดนะฮะต้องใช้คำนี้ คือถ้าใครสนใจเรื่อง Asia World เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยคือ ชาติพันธุ์หนึ่งซึ่งในพม่าเขาเรียกว่าโกก้างนะฮะ
ค่ะ
แต่โกก้างเนี่ยไม่ได้จุติลงมาเกิดจากไหนนะครับจริงๆเนี่ยเขาก็คืออดีตกองกำลัง ของขุนศึกตระกูลหยางในประวัติศาสตร์จีน
อืมค่ะ
นะครับ แต่ตระกูลหยางเนี่ย ถูกฮ่องเต้องค์หนึ่ง
อืม
ไม่ไว้วางพระทัย
ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นตระกูลขุนศึกนักรบ ที่ต่อสู้เก่งกล้าสามารถมากนะฮะ ก็เลยทำให้ พายกระซิบอยู่ข้างหูฮ่องเต้เนี่ยนะครับ ให้คำแนะนำพระองค์บอกว่าต้องกำจัดต้องกำจัด
โอ้ค่ะ
นั่นแหละครับลองไปอ่านศึกษาดูนะครับ จะรู้ว่าตระกูลหยางเนี่ยรบเก่งขนาดไหน ซึ่ง เมื่อตระกูลหยางอยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีภัยออกจากศูนย์กลางอำนาจ มาอยู่พื้นที่ที่ห่างไกล
อือฮึ
ที่สุดของ แผ่นดินจีนในยุคนั้น
มันกี่ปีมาแล้วตอนนู้นน่ะตระกูลหยาง
ลองไปค้นดูนะครับถ้าย้อนไปนู่นซีรีส์นี้ผมว่าต้องเป็นไม่รู้กี่ชาตินะจึง้
โอ
นะฮะ
เป็นพันปีอะเป็นอันนี้
เอาแค่ชาตินี้ก็ได้ค่ะอาจารย์
ก็สนใจก็ลองไปอ่านนะฮะว่าประวัติของ
ฮ่องเต้คนไหนเอ่ย
ขุนศึกตระกูลหยางเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ
ฮะ
ไม่อยากลงรายละเอียดแต่ว่าโยงให้เห็นนะฮะ
ค่ะ ก็ไปอ่านกันได้นะคะดูค่ะฮะ
โยง ไปเลยฮะก็คือพล็อตให้ดูแล้วนะฮะลองไปย้อนดูจะได้รู้ว่าโกก้างเนี่ย
อืม
พวกเขาก็คือลูกหลานของขุน
ของตระกูลหยาง
ตระกูลหยาง
ขุนศึกตระกูลหยางอืม
ที่หนีนะหนีการถูก
หนีภัย
ถูกฆ่าสังหารทั้งตระกูลเนี่ยนะครับ
ถูก อืม
มาอยู่ไกลที่สุดจนถือว่าเป็นยุคที่พวกเขาอยู่นั้นเนี่ย เป็น safe zone ที่สุดแล้ว
อืมฮะค่ะ
แล้วก็มาอยู่ร่วมกับชาติพันธุ์ทั้งหลายนะฮะสารพัดกลุ่มสารพัดอะไรอยู่ตรงนี้อยู่ปลายสุดนะฮะของ อำนาจศูนย์กลางของจีนในยุคนั้น
ค่ะ
นะครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับ ในจีนเนี่ยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับราชวงศ์ชิงก็ถูกล้มโค่นล้ม
อืม
1912เนี่ยนะฮะ ก็ ซุนยัตเซนก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็มีเจียงไคเชกอยู่มาวันหนึ่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ล้มเจียง
ค่ะ ก็ล้มเจียงไคเชกไปอ่าค่ะ
นะฮะ 1949นะครับแล้วพอล้ม1949เสร็จเนี่ย
อืม
แต่ในห้วงเวลาที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนตั้งขึ้นเนี่ยนะครับก็คือ1921
ค่ะ
จนถึง1949เนี่ยกว่าที่เขาจะบรรลุเป้าหมายในการเปลี่ยนการปกครองและยึดจีนได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทุกชาติพันธุ์ทุกกลุ่มกองกำลังทุกก้อนกำลัง ที่เป็นจีนทั้งหลาย
ค่ะ
ครับจีนเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีจีนเดียวนะครับ มีชาติพันธุ์มากที่สุดในโลกก็อยู่
อืม
ที่จีนนี่แหละ นะครับ ถ้าเป็นมิตรนะครับถ้าเป็นพันธมิตร เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเข้ามาเป็นพรรคคอมมิวนิสต์จีนร่วมกัน
อ๋อค่ะ
ครับหนึ่งในนั้นก็คือโกก้าง นะฮะขุนศึกตระกูลหยางนี่แหละก็เลยกลายเป็นกองกำลังส่วนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
อืม
ในอดีต นะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยถูกอังกฤษ เขียนแผนที่ใหม่
อืมค่ะ
ในห้วงเวลาที่อังกฤษเนี่ยเข้าไปยึด พม่า นะครับเพราะนั้นเส้นแผนที่ที่ลากขึ้นไปเนี่ย ก็เลยทำให้พวกเขาอยู่ในแผ่นดินพม่าของอังกฤษ ก็เลยกลายเป็นพรรคคอมมิวนิสต์พม่า
อืม ค่ะ
เห็นไหมเห็นการไล่เลียง
อืม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอเขาอยู่ตรงนั้นเสร็จปุ๊บพอจีนนะพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีความสำเร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย พวกเขาแทนที่จะกลับไปอยู่กับจีนเขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่นี่ของเขา
อืม
จะให้เขาอพยพไปไหน แล้วอังกฤษต่างหากเล่า คุณต้องเปลี่ยนเส้นแผนที่ใหม่
อืมค่ะ
แล้วคุณมาลากเส้นอย่างนี้ให้ฉันมาอยู่พม่าเมื่อฉันอยู่พม่าแล้วฉันก็ต้องเป็นพม่าตามพื้นที่ที่อยู่
ค่ะ
ถ้านึกไม่ออกเนี่ยนะครับเหมือนคนไทยในภาคเหนือของมาเลเซีย นึกออกใช่ไหมฮะ
อืม รัฐไซบุรีเคดะอะไรตรงแถวแถวนั้น
นั่นแหละครับยังแหลงตายกันอยู่เลยนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยยังแหลงตายอยู่เลยเนี่ยนะฮะ ก็นั่นแหละฮะโกก้างก็เช่นเดียวกันแต่ทีนี้พอพวกเขาเป็นพม่าแล้วแต่ชาติพันธุ์พวกเขาไม่ใช่
อืม
และมีความสนิทสนมมีเป็นพันธมิตรเดียวกันในพรรคคอมมิวนิสต์จีน นะครับอยู่มาวันหนึ่งพอนายพลองซานต้องการที่จะ ประกาศอิสรภาพจากอังกฤษ นะครับนายพลองซานก็เลยตั้งพรรคคอมมิวนิสต์พม่าขึ้นมา ก็เลยไปรวบรวมทุกกองกำลัง ที่เป็นคอมมิวนิสต์ ในเครือข่ายของจีนแต่อยู่ในแผ่นดินพม่าตามที่อังกฤษเขียน เส้นเขตแดน นั่นนะครับก็มีทั้งโกก้างมีละหูมีตะองตะอางทั้งหลายนะฮะรวมไปถึงหวาด้วย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพอพวกเขาอยู่ในพม่าแล้วเขาก็ต้องเป็น คนพม่า ของอังกฤษ แต่พออังกฤษไม่อยู่นี่สินะครับ เพราะอะไรเพราะในสนธิสัญญาปางหลง หรือปางหลวงเนี่ยนะครับ ปี 1947 เนี่ย อังกฤษเนี่ย ไปเจรจาด้วย นะครับที่ปางหลวง ซึ่งก็อยู่ในรัฐฉานนี่แหละเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะฮะ สมัยนั้นเป็น safe zone ของนายพลองซาน
ค่ะ
ซึ่งก็ไกลปืนเที่ยงมากในสมัยนั้นนะครับ ก็เลยตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นมา โดยนายพลองซาน ก็เลยรวบรวมทุกกองกำลังที่ฝักใฝ่ในการเป็นคอมมิวนิสต์มาอยู่ในพรรคเดียวกัน นั่นแหละครับก็รวมสารพัดเข้ามาอยู่ในนั้นนะโกก้างก็อยู่ว้าก็อยู่นะฮะ ราหูก็อยู่นะแต่องค์ตาอางอะไรก็อยู่ในนี้หมดเลยนะ แต่พวกเขาก็ยังเป็นก้อนของใครก้อนของมัน
ค่ะ
นะครับ เป็นกลุ่มของใครของมันอยู่ แต่อยู่ภายใต้ชายคาเดียวกัน แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับ นายพลองซานก็ไม่อยู่แล้วเพราะว่า ถูกสังหารก่อนที่จะได้อิสรภาพด้วยซ้ำแต่สิ่งที่อังกฤษวางยาเอาไว้ในยุคที่เจรจาสนธิสัญญาปางหลง อังกฤษบอกว่าอังกฤษ ยินดีที่จะประกาศให้อิสรภาพแก่พม่า แต่ขอเติม บทเฉพาะกาลเข้าไป ว่า เมื่อ พม่าได้รับอิสรภาพจากอังกฤษครบ10 ปีแล้ว นะครับ ทุกรัฐทุกชาติพันธุ์ สามารถที่จะประกาศอิสรภาพแยกตัวเป็นประเทศใครประเทศมันได้ ซึ่งถ้าทำตามนั้น หมายความว่าพม่าที่เราเห็นทุกวันนี้ จะมีอยู่14ประเทศเป็นอย่างน้อย นายพลเนวินไม่ยอม
อืมค่ะ
นี่คือจุดของการต่อสู้
อืม
เอกสักครู่ฮะเชิญครับ
เดี๋ยวค่ะเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะ ค่ะอาจารย์เรามาต่อกันเลยนะคะ ค่ะ
ซึ่ง ทำไมต้องเป็นคอมมิวนิสต์ นะ
อืม
แล้วทำไมนายพลองซาน <coughs> ตั้งพรรคนี้ด้วยตัวเอง คือณจุดห้วงเวลานั้นเนี่ยนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นแล้วได้อิสรภาพจากอังกฤษ ฉันเป็นทุกอย่าง นะครับแม้กระทั่งตั้งพรรคขึ้นมา เขาเรียก สันนิบาตแห่งชาติต้านฟาสซิสต์ ก็ตั้งขึ้นมาในห้วงสงครามโลก นะครับ ที่มันตลกร้ายมากเนี่ยคนมาหนุนให้ตั้งอันนี้คือญี่ปุ่น
อืมฮึอืม
เพื่อที่จะล้ม อังกฤษ ในขณะที่คนมาหนุนให้ตั้งสันนิบาตแห่งชาติต้านฟาสซิสต์ ก็คือฟาสซิสต์ตัวพ่อเลยนะในโลกนี้มันตลกดีไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแต่อย่าลืมนะครับว่าในวันเวลาที่นายพลองซานต่อสู้เนี่ย เพิ่งจะ20ต้นๆนะครับแล้วก็มาถูกลอบสังหารจริงๆใช้คำว่าลอบสังหารไม่ได้
อืม
ถูกสังหารซึ่งหน้า นะครับ
ค่ะเพราะก็กรูเข้าไปยิงเลยนะในที่ประชุม
ใช่ครับกำลังนั่งประชุมอยู่แล้วก็วางแผนกันไว้นะครับ
นั่นน่ะสิ อืม
ยงทหารยามก็รู้กันหมดเพราะทุกคนรู้เห็นเป็นใจว่านายพลองซานต้องถูกกำจัด
โอ้โฮค่ะ
เพราะนายพลองซานนี้บิดพริ้ว
อืม
กับคณะผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยกัน
ค่ะ
เพราะหลังจากเจรจาสนธิปางหลงนะครับสนธิสัญญาปางหลงเสร็จเนี่ย นายพลองซานก็เป็นรักษาการผู้นำก็คือนายก เฉพาะการขึ้นมา แล้วในระหว่างการคุยกันเนี่ย ประชุมใหญ่ครั้งแรก จุดยืนของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับก็คือว่าเมื่อเราได้อิสรภาพแล้วเราต้องนำประเทศชาติพม่านี้ไปสู่สังคมนิยมคอมมิวนิสต์เท่านั้น
อืมค่ะ
คือสาเหตุที่ต้องเป็นอย่างนั้นก็คือว่าเกลียดอังกฤษ เข้ากระดูกเลย
ค่ะ
เพราะอังกฤษเนี่ยมันคือทุนนิยมที่สูบทุกอย่าง
อืม
แม้แต่เลือดเนื้อชีวิตของคน นะฮะเพราะนั้นคนพม่านี่เกลียดมากก็เลยฉันจะเป็นในสิ่งที่อังกฤษไม่เป็น
อืม
นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า socialism สังคมนิยมต้องเป็นใหญ่ในประเทศนี้ แต่ในห้วงเวลาที่นายพลองซาน นะครับเป็นนายกเฉพาะการก็คือรักษาการก่อนที่จะได้อิสรภาพเนี่ย การประชุมครั้งแรกเนี่ยองซานได้ประกาศต่อที่ประชุม เราจะมุ่งสู่ทุนนิยมก่อนเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่ socialism
อืมค่ะ
นั่นแหละครับ เสียงส่วนใหญ่ในพรรคคอมมิวนิสต์พม่าบอกว่าไม่ได้แล้ว ต้องกำจัดคนนี้ ไม่เช่นนั้นจะทำให้ประเทศพม่าเพลี่ยงพล้ำกลับไปเป็นริ้วล้อเขาอีก
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะคุณไปเชื่อตามบทเฉพาะการของอังกฤษไม่ได้มันคือยาพิษ แล้วยังจะกินอยู่หรือ
อืมอืม
นั่นนะครับเสียงส่วนใหญ่เห็นบอกว่าต้องกำจัด นายพลองซาน พร้อมกับผู้ติดตามที่เห็นด้วย นะนั่งประชุมกันอยู่นะครับ เดินเข้าไปจึง ไปดูหนังเรื่องเลดี้นะฮะ
ค่ะ
ชีวิตขององซานซูจี ฮอลลีวูดและสร้างนะครับแล้วก็
อืม
ดา
มิเชลโย
รา มิเชลนี่โอ้
อืม
นะ <laughs> ของแท้ <laughs> ของแท้ของแท้นะ
ของแต่
นี่ก็ของแท้เหมือนกันนะคะ
นะฮะ
นี่ดารามาเลเซียมิเชลโยเคยเล่นในเจมส์บอนด์ค่ะอ่าลอสการ์ใช่ค่ะ
อุ้ย ก็ได้รางวัลออสการ์แล้ว ไม่ธรรมดานะครับ
อืม
น่าจะมีผู้ชมออสการ์ได้บ้างเนาะ
<laughs>
ไปประกวดกันนะว่าใครดูหนังเยอะที่สุดก็เอาออสการ์ไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่ะทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้นะฮะเราจะเห็นเลยนะครับก็คือว่าในพม่าเนี่ยมีแต่ความขัดแย้ง แตกแยก และช่วงชิง เพราะฉะนั้นพม่าเนี่ยไม่เคยมีเอกภาพ ตั้งแต่ยุค อนรธา รวบรวมเป็นหนึ่ง แต่มันเป็นหนึ่งอยู่ภายใต้ พระเดชอย่างเดียวไม่มีพระคุณ
ค่ะ
นะครับก็คือใช้กำลังยึดเอาอย่างเดียวนั่นแหละครับก็เลยมี3ยุคในประวัติศาสตร์ลองไปค้นดูนะครับที่เขาเรียกว่า อังวะหรือผู้กามเนี่ยนะฮะผู้กามตองอูแล้วก็มาของบอง นะครับไม่ใช่ราชวงศ์เดียวกันนะครับ ยึดโยงตามต้นราชวงศ์ นะครับพม่าแท้ที่เป็นสืบราชตระกูลกันมาก็คือ ผู้กาม ผู้กามนี่คือสยามเรียกนะครับแต่มอญเรียกว่าอังวะนะฮะ
อืมค่ะ
พม่าเนี่ยเขาเรียกตรงนั้นว่าประกัน นั่นแหละครับราชวงศ์แรก
อืม
อาณาจักรที่เขารวบรวมเป็นหนึ่งแต่ภายใต้อาวุธนะครับกำลังอาวุธเท่านั้น ก็จนมาถึงตองอูนะฮะตองอูเนี่ยเขาก็เริ่มนับจากบุเรงนอง นะครับบุเรงนองไม่ได้มีเชื้อกษัตริย์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นน้องเขยนะฮะ ของตะเบงชเวตี้
ค่ะ
แต่ตะเบงชเวตี้เนี่ยเป็นพี่เขยของบุเรงนอง เนี่ยแหละสนุก
ผู้ชนะสิบทิศนะ
เพราะฉะนั้น คำว่าบุเรงนองเนี่ยแปลว่าน้องเขยของกษัตริย์
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือต้นราชวงศ์ ตองอู มันก็เลยคือใหญ่ถึงแต่คำคนที่บัญญัติศัพท์บุเรงนองว่าผู้ชนะสิบทิศ คือมอญ
อืม
เขาไม่ได้ตั้งตัวเองนะมอญเนี่ยยกย่องว่าเขาเก่งกล้าสามารถมากก็เลยเรียกว่าผู้ชนะสิบทิศ นะครับ แต่พอนั่นแหละฮะนานวันเข้านานวันเข้าจริงๆพอสิ้นบุเรงนองเนี่ยบุเรงนองอยากให้พระนเรศนะครับเป็นกษัตริย์ต่อจากพระองค์
ค่ะ
นะครับตองอูถึงจะเป็นตองอูอยู่ได้ยาวนาน
อืมฮึ
คือไม่วางพระทัยขนาดว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยก็ยังเอามาเทียบกับพระนเรศแล้วถึงขนาดว่า มีการพูดกันเลยนะครับคือในวันที่บุเรงนองกำลังจะ สวรรคตเนี่ย
อืม
ได้สนทนากับพระอาจารย์ของพระนเรศ
ค่ะ
ที่พี่สรพงษ์เล่นเป็นพระนะ
จะเล่นเป็นพระค่ะ
ค่ะ
ก็ปรึกษานะครับบอกว่า จะให้พระนเรศเนี่ย กีทาทัพมายึดเลย ได้ไหม แล้วก็ให้พระองค์เนี่ย
อืม
ขึ้นเป็นกษัตริย์แทน แล้วก็พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าแต่พระนเรศเนี่ย เป็นสยามนะเป็นอโยธยานะ
อืม
พระองค์ไม่ใช่พม่า แต่ทีนี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรนี่ก็เป็นราชโอรสบุญธรรมของเราอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราก็ไว้วางพระทัยแล้วก็เชื่อมั่นในพระองค์ แล้วที่สำคัญ คนรักของพระนเรศ ซึ่งมีเชื้อมอญ แต่ก็เป็นพระราชธิดาของบุเรงนอง
โอ้ค่ะ
รู้จักไหมว่าใคร
มณีจันทร์เหรอคะ
นั่นน่ะเห็นไหม
อันนี้ก็ไปดูหนังแล้วมีพัน
เป็น พระราชธิดานะฮะเป็นพระราชธิดาลับๆของบุเรงนอง
มณีจันทร์ อืม อ๋อ
ที่พระองค์ไม่เชิดชูขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเป็นห่วงลูกสาวคนนี้มาก
อ๋อ
เพราะว่ามันมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นนั่นแหละสาเหตุที่เอาไปฝาก ให้พระอาจารย์
พระอาจารย์ดูแลอ๋อค่ะนั่นน่ะสิ
ช่วงแรกๆนะครับแต่พอเติบโตขึ้นมาเยอะก็เลยให้ไปอยู่ใกล้กับพระสุพรรณ
อืม อืมพระสุพรรณกัลยาค่ะ
ประวัติศาสตร์นี่สนุกนะ
อ่าฮะ
เอ้า ตัวก้างหายไปเลยนะ
<laughs>
<laughs> มาอยู่ที่พระนเรศนะอาจารย์
ค่ะ
เห็นไหมอย่าพาผมไปประวัติศาสตร์
อ่า ไล่ไปค่ะอ่ากลับมาย้อนกลับมา
มันโยงไปไกลมาก
<laughs> โกกั้งอ่ะ
แต่เอาเป็นว่า สาเหตุที่มีการสังหารนายพลองซานก็อย่างที่เรา
อืม
นะครับ แต่พอมันไม่มีเอกภาพไม่มีอะไรเนี่ยนะครับแล้วพอได้อิสรภาพจนกระทั่ง มาเนวินเนี่ยนะครับรัฐประหาร ยึดอำนาจ เนวินก็ยังตั้งพรรคเห็นไหมฮะพรรคไอ้ Socialist Program เห็นไหมก็คือโครงการสู่สังคมนิยม นะครับก็ยังต้องใช้คำนี้อยู่ สาเหตุที่มันเป็นตัวเลขที่มัน คนพม่าเนี่ย จะรู้สึกได้เลยนะครับ ก็คือว่า ในห้วงที่ก่อนที่อังกฤษจะยึดพม่าได้อย่างเบ็ดเสร็จ นะครับ ได้ทำศึกสงครามกัน3ระลอก ซึ่งใน3ระลอกนี้เนี่ยทอดเวลา62ปี นะครับ พอยึดได้ทั้งหมดแล้ว นะครับ พอยึดได้ทั้งหมดแล้ว ก็ปกครองมาเรื่อยๆ จนกระทั่งประกาศให้อิสรภาพ นะครับในปี 1948 และถ้านับเวลาก็คืออังกฤษเนี่ยเป็นเจ้าอาณานิคมเหนือพม่าอยู่62 ปี เลข 62 นะครับ แล้วถ้าเราทอดเวลาตาม 1948 หมายความว่าครบ 10 ปีก็คือ 1958 หมายความว่า 1959 เนี่ยใครอยากจะแยกประเทศก็ต้องทำได้ นั่นแหละครับ ความไม่สงบมันเกิดขึ้นในห้วงนั้น พึ่ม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 กันแล้วเตรียมฉันจะแยกฉันจะอะไร ซึ่งนายกในห้วงเวลานั้นเห็นด้วยนะ คือ อูนุ
อืมค่ะ
เห็นด้วย แต่แม่ทัพใหญ่อย่างนายพลเนวิน ไม่เห็นด้วย นะครับ รอวันเวลาจนถึงปี 1962 เห็นไหมเลข 62นะครับ
เออค่ะ
ยึดเลยทั้งประเทศและประกาศเลยนะครับ ห้ามทุกชาติพันธุ์ทุกรัฐแยกตัวออกจากพม่าโดยเด็ดขาด ก็เลยตั้งให้เป็นสหภาพพม่า เห็นไหมฮะคำว่า Union
อืมค่ะ
ค่ะ
of Burma สหภาพพม่า นั่นหมายความว่า ทุกชาติพันธุ์ทุกรัฐทุกอะไรทุกอะไรเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องอยู่ด้วยกัน แต่ฉันยังใช้คำว่า Union เพราะว่าคือไม่ได้ไปยึดไปปกครอง แต่เราอยู่ในประเทศอันเดียวกัน ถ้าใครอยากจะแยกทำสงครามกับกองทัพพม่าเท่านั้น
ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการปราบปรามครั้งใหญ่ ที่นายพลเนวินตั้งชื่อปฏิบัติการนี้ว่า นากามิน นะครับ
อืม
นากาก็คือนาค
นาคอ๋อค่ะ
มินก็คือกษัตริย์ นากามินก็คือปฏิบัติการนาคราช
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วพื้นที่แรกที่ปราบอย่างรุนแรงที่สุด มีสองพื้นที่ นะครับ ก็คืออัลกัน ทุกวันนี้ก็คือรัฐยะไข่
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือรัฐฉาน ซึ่งมีหลายกองกำลังหลายชาติพันธุ์
อืม
แต่จุดมุ่งเน้นแรกเลยเนี่ยก็คือไทยใหญ่ หรือไทยหลง นะครับ แต่คนทางเหนือเนี่ย จะเรียกคนไทยใหญ่หรือไทยหลงเนี่ยนะครับ ว่าเงี้ยว นั่นแหละคือที่มาขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวอืม
น้ำซุปน้ำแกงของไทยใหญ่ ที่เอามากินกับขนมจีน ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าขนมจีนน้ำเงี้ยว นะครับ เพราะนั้นนี่คือจุดเริ่มที่แตกหักนะครับ แล้วพรรคคอมมิวนิสต์พม่าเนี่ยก็จะถูกควบรวมไปอยู่ภายใต้กองทัพ นะครับซึ่งไม่ยอม ฉันไม่ได้อยู่ใต้อิทธิพลของใครเพราะฉะนั้นพรรคคอมมิวนิสต์พม่าเนี่ยนายพลองซานเป็นคนตั้ง ก็ต้องเป็นพรรคที่มีส่วนในการปกครองด้วย ในเวลาเดียวกัน แต่นายพลองซานก็ถูกกำจัดไปแล้วเพราะบิดพลิ้วในแนวทาง
ค่ะ
นะครับมันก็เลยกลายเป็นจุดที่ทำให้เกิดความแตกแยก ระหว่างกลุ่มก้อนต่างๆที่อยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์พม่า จนมาถึงการละประสานหลังจากเหตุการณ์1888
อืม
1988สิเนาะ
ค่ะ
ที่เราเรียก8888นั่นแหละ
8888ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่พิสูจน์ทราบนะครับว่ากองกำลังต่างๆที่เป็นพรรคคอมมิวนิสต์พม่าเนี่ยอยู่ร่วมชายคาเดียวกันไม่ได้
อืม
นะครับหนึ่งในนั้นที่แตกออกมาก็คือโกก้างขุนศึกตระกูลหยาง
ค่ะอืมตะ
และต่อมาก็คือเอเชียเวิลด์
เอเชียเวิลด์นี่เองอืม
เอเชียเวิลด์ก็คือคนที่สร้างเนปิดอร์
นี่เดี๋ยวโอ้โยงใหญ่ไปเลยค่ะค่ะ
แล้วเงินมาจากไหนทุนมันมหาศาลขนาด
โอ้เยอะแยะไปหมดก็มาจากการค้ายาเสพติดมา
To be continue ฮะ
ค่ะ
ก่อนนะอาจารย์ขอบคุณมากนะค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ด้วยความยินดีครับ
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ